สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับจอมนะคะ ใครอยากรู้ว่าลุคนี้นะทำยังไงนะคะ ตามไปดูกันนะคะ ก็คือลุคนี้นะก็คือ เราแต่งไปมหาลัยนะคะ ก็คือแต่งไป มันเหมือน everyday look แหละ แต่ว่าก็ ไม่ได้มากไม่ได้หมาย แต่ว่าก็ แต่งให้ดู โอเคนะคะให้ดูมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าลุคนี้นะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ อ่ะโอเค ก็เริ่มกันเลยที่อย่างแรกนะคะ อย่างแรกก็คือวันนี้จะใช้รองพื้นของ Tree นะคะเป็นอย่างนี้นะ เบอร์หนึ่งศูนย์สองนะคะ ก็ใช้คู่กับแปรง Real Technique นะคะวันนี้นะคะ ก็คือใช้คู่กับนี้นะคะ มันก็จะบางเบานิดนึง ก็ ไปลงไปมหาลัยก็ไม่ต้องปกปิดมากอะไรมากๆอยู่แล้วเนาะ ก็เนี่ยนะคะ ก็แทบๆมันไป ให้ทั่วหน้านะคะ หรือว่าใครมี จุดบกพร่องตรงไหน หรือว่ามีรอยตรงไหนมากๆ ก็เน้นตรงนั้นนิดนึงก็แล้วกันเนาะ นี่ก็จะได้ลุค ธรรมชาติธรรมชาติไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ โอเคไหมอืม โอเค อย่างที่สองต่อไปนะคะ ที่จะใช้ก็คือแป้งของ Tree นะคะ ก็มันเป็นลักษณะนี้เนาะ สีจำไม่ได้เขาเรามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ เห็นไหม เนี่ยเออ ก็เลยจะใช้นะคะ ก็เป็นแป้งสองสี เขาบอกว่ากลางวันกับกลางคืน แต่ว่าเราก็ใช้รวมกันเลย เพราะว่า เราขี้เกียจคิดนะว่า ตอนนี้กลางวัน ตอนนี้กลางคืน มันไม่ใช่ว่าอะไรหรอก แต่ว่าคือมัน มันจะ มัน แล้วถ้าเราใช้กลางวันมากกว่าอย่างเงี้ย ทำไงอะ กลางวันก็หมดเหรอ เหลือแต่กลางคืน ก็เลยแบบ อืม ก็ปาดรวมอย่างนี้เลย แล้วก็ ดับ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 ลงไป คือวันนี้เราไม่ได้รองพื้นหนามาก ก็คือแบบเบาๆใช่ไหม ก็เลยใช้ อันนี้ผสมรองพื้นได้ แป้งผสมรองพื้นได้นะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จ เสร็จในรองพื้นเนาะ ในการรองพื้น โอเค ต่อไปก็ขอลง bronzer นิดนึงแล้วกันวันนี้เลือกใช้ของ Bobbi Brown นะคะ สีชื่อว่า Golden Light เป็น bronzer ที่จอมชอบมากนะ แล้วก็เป็น favorite เลย แล้วก็ใช้มาจน hit pan แล้วเนี่ย ก็ใช้ดีอ่ะ นี่แตะลงไปนะคะ แล้วก็ บริเวณนี้นะคะ จนถึงข้าง ล่าง ข้างล่างนี้เลยนะคะ คือมันดูเป็นธรรมชาติมากกับ bronzer bronzer แต่ละตัวที่เจอมาเนี่ยค่อนข้างที่จะงงๆอะแบบบางตัวก็มีชิมมง shimmer มัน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 แบบมันไม่เหมาะกับการเป็นกรอบหน้าแต่ตัวนี้กำลังดีมากๆเลยแล้วสีแบบ ไม่ได้ทำให้หน้าดูดำหรือว่าหมองคล้ำแต่อย่างใดนะคะก็ ให้ให้ลุคที่โอเค แบบธรรมชาติธรรมชาตินะเนาะ ขอดูจอนิดนึงเนาะมองมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็เติมนิดนึง เดี๋ยวมันจะมากไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค แล้วก็ ขอต่อที่ blush นะคะ คืออันเนี้ยเราไม่ต้องทำตามขั้นตอนว่าเราจะต้องแต่งตาก่อนหรือว่าอะไรมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราแต่งไปโรงเรียนมันเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้ว่าเราควรจะใช้อะไรกับอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Giordano Girl นะคะ ก็ Giordano Girl ของ Oriflame นะคะ ก็จะได้ แป้งประมาณนี้กำลังสวยเลยเนี่ย ปัดวนๆรวมๆกันอย่างนี้นะคะ ของ Oriflame นะคะ ก็ แปะเข้าไปบริเวณนี้นะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย สีสวยดีชอบมาก แล้วก็ธรรมชาติมาก คือแบบ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ โอเค พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเขียนคิ้วกันนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ใช้ที่เขียนคิ้วของ อี ทู ดี House นะคะ ก็เป็นสีชื่อว่า อืม ไม่บอกเหรอ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆมานะคะ ขอตั้งใจเขียนคิ้วนิดนึง เพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะ ก็คือคิ้วนี้จะให้เขากันให้อะค่ะ ก็จะเขียนตามลูกคิ้วที่เขากันไว้ให้บ้างนะ ที่เป็นลูกคิ้วเดิมของเรา เพราะว่า กันเองไม่ค่อยเก่งนะคะ มันไม่ค่อยเท่ากันนะเวลาทำเองอะ ก็ดูนิดนึงให้มันตรงๆนิดนึง จอมจะเริ่มเขียนตั้งแต่ท้องคิ้วก่อนนะ กะท้องคิ้วให้มันเท่าๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมๆขึ้นไปมันก็จะ ง่ายขึ้นนะนะคะ ก็โอเคได้คิ้วแบบโอเคโอเคมาแล้ว ก็ ธรรมชาติอะเนาะไม่ได้คิดอะไรมากมาย ต่อไปเลยเนี่ยก็จะใช้ นี่นะ Color Brow Mascara อุ้ยของตกแบบนึง <laughs> โอเค ก็เป็นของ Maybelline นะคะ ก็เป็น mascara สำหรับคิ้ว ก็ปัดทวนก่อน แล้วค่อยปัดไปอย่างนี้นะคะ ปัดทวน ปัดทวน แล้วค่อยปัดออก เรียงให้มันเรียงเส้นนะคะ ปัดทวนก่อน ทวน ทวนคิ้วตัวเองก่อน แล้วค่อยปัดไป อันนี้โอเคนะ ใช้ดี เราแนะนำใครอยากหาได้ก็เคยใช้ยี่ห้ออื่นมันค่อนข้างที่จะเลอะ แล้วก็ไม่ได้ติดขนาดนี้นะ อันนี้ก็ติดติดดีอะ เรียกว่าโอเค แล้วก็สีสวยดีนะ โอเค ต่อไปตาเลย แล้วก็จะเบาๆกันดีไหมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า โอเคนะคะ ก็มาต่อกันที่ตานะคะ ก็จะใช้วันนี้ใช้ เอลฟ์ นะคะ เป็น Eye Primer นะคะ เพื่อให้มันติดทนแล้วก็อยู่นานขึ้นนะคะ คือไม่ได้ว่าจะลงสีเยอะนะ แต่ว่าการลงอันนี้มันทำให้อยู่นาน แล้วก็สีถ้าเป็นแบบ Eye Shadow มันก็จะชัดขึ้น ก็เกลี่ยลงมาอย่างนี้นะคะ ที่จริงก็ควรจะรอให้มันเสร็จนิดนึง เพราะว่าของ เอลฟ์ เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเนื้อแบบ เนื้อวิปครีมเนี่ย อืม ก็จะค่อนข้าง ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ก็พอ ก็รอแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค เริ่มแห้งแล้ว คราวนี้นะคะ ก็จะใช้ เอ่อ อายแชโดว์นะคะ ของ อันนี้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ ก็เป็น palette palette หนึ่งเนาะ ก็ไปซื้อมา ชื่อ palette ชื่อว่า Starlight Night Collection นะคะ เป็น Starlight Light Collection นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ใช้สี มันจะเป็นสี สีนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลธรรมชาติ ธรรมชาตินิดนึง กับแป้งหัวพุ่มเนี่ยนะคะ คัดตั้งแต่ตรงคลีสเลยนะคะ แล้วก็เบนให้ทั่วเปลือกตาเลย เพราะว่าเราจะทำทำเบาๆมากกว่าไม่ค่อยได้อะไร เฮ้ย แต่นี้มันก็เข้มเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ สีคือสีมันไม่ได้แบบอะไรมากมาย มันเป็นสีสุภาพอยู่แล้วใช่ไหม สีน้ำตาลเนี่ย แล้วก็เบน พยายามเบนให้มันฟุ้งๆหน่อยละกัน อะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราก็ไปแบบอะไรเนาะ แล้วก็ใช้ด้านล่างนิดนึงเนี่ยนะคะ ก็ใช้เปลี่ยนเป็นหัวแบนนะ จะได้ไม่เลอะ เห็นหรือเปล่า <laughs> โอเค มันก็จะดูโอเคละอืม ต่อไปเราก็จะปัดมาสคาร่ากันเลยดีกว่า หรือว่าใครเออ แต่ว่าใครอยากจะเพิ่มอะไรลูกเล่นให้มันสว่างๆก็อาจจะใช้สีชมพู แต่คือที่จริงวันนี้ก็ไม่ได้จะ ทำพิธีรีตองอะไรมาก เพราะว่า เพราะว่ามัน มันทำเราแต่งให้มันแบบไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม ก็เอ้ยก่อนมาสคาร่าไปอายไลเนอร์กันนิดนึงแล้วกันเป็นการถ่ายลายนะคะ ก็นี่นะ ก็ใช้ของ อี ทู ดี ตัวนี้นะคะ มันชื่อว่า อี ทู ดี Proof สิบ นะคะ Proof แล้วก็สิบเนี่ยนะคะ เห็นหรือเปล่าอ่ะทำไมไม่ค่อยเห็นอะไรเลย มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันนะคะ ก็เขียนตามไปนะคะ คือเราก็จะเขียนชีทแล้วก็ข้างใน waterline ของเรานะคะ นิดๆหน่อยๆให้มันดูแบบ พอมีบ้าง คือจริงๆแต่งไปโรงเรียน เอ้ย แต่งไปมหาลัยหรืออะไรเงี้ย ก็คือแต่งแป๊บเดียวนะ มันไม่ได้นานขนาดเนี้ย อันนี้ก็เหมือนพูดไปด้วย อธิบายไปด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะนานนิดนึง อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ปัดมาสคาร่ากันเลยดีกว่า มาสคาร่าอยู่ไหนอ่ะ นี่นะ อ่ะ โอเคมาแล้วนะคะ ก็ นี่นะ ก็เป็นมาสคาร่าของ Maybelline เช่นกัน ซึ่งเราจะ ตัวนี้มันค่อนข้างปัดแล้วดีนะ ก็ยาวดี ก็ปัดขึ้น ธรรมธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เลยนะคะ ใครอยากจะ เอ่อ หนีบขนตาก่อนก็ได้ เขาเรียกว่าอะไร ดัดขนตาใช่ จากการที่เราปัดอย่างเงี้ยนะ จำว่ามันเป็นการที่เพิ่มโค้ดได้เรื่อยๆอ่ะ คือหนึ่งโค้ดสองโค้ดอย่างเงี้ยนะ คือเราให้แห้งเราก็มาปัดอีกที มันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราปัดอย่างเงี้ย มันก็จะคือเหมือนมันจะไปรวมตัวกัน แล้วมันก็จะได้ยาวในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งเลย ก็คือเร็วนะคะ แต่ก็คือ จะเพิ่มเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้มากเท่า ปัดนะ อันนี้เป็นวิธี อันนี้เป็นการค้นพบของเราเองนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> มันอาจจะไม่จริงสำหรับใครบางคนหรือเปล่า ก็ลองไปทำดูแล้วกันเนาะ ก็บอกบอกเอาไว้เพื่อใครอยาก ลองดูนะ ค่ะ ต่อไปก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ลิปนะคะ วันนี้ใช้ลิปของกิฟแซงนะคะ เป็นตัว ศูนย์หก เดี๋ยวนี้เขาเป็นเบอร์นะ ก็เป็นสีนูดๆนะคะ ประมาณนี้ ก็โอเค ก็เนี่ย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ใครอยากทำตามก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ มันไม่ยากค่ะ ก็แล้วจริงๆเนี่ยใช้เวลานิดเดียวเอง เดี๋ยวนี้จำพูดมากไปหน่อย <laughs> ก็ดีใจที่ได้กลับมาทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ